สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวงในแฉนักร้องยุค 90 เซ็นใบหย่าซุ่มคบสาวไฮโซมานานนับปีแล้วเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับประเด็นคู่รักดารายุค 90 เซ็นใบหย่าล่าสุดทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเผยเส้นทางความรักของนักร้องยุค 90 กับไฮโซสาวคู่นี้กิ๊กกันมานานเป็นปีแล้วเริ่มพาออกสื่อเริ่มมีการลงรูปคู่เสร็จแล้วก็ลบออกเริ่มพาไปงานนู้นงานนี้เหมือนแบบออกหน้าออกตาจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เมียขอหย่าหย่าเสร็จเมียก็ออกมาแต่ตัวฝั่งเมียไม่กล้าเรียกร้องไม่ชอบความวุ่นวายถ้าชอบกันรักกันก็ไปอยู่ด้วยกันนักข่าวเผยว่าฟังมาจากคนในวงการบันเทิงถ้าเขาอยากจะคบกันก็โอเคฝั่งเมียก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจริงๆแล้วนักร้องยุค 90 เขาก็มีเพื่อนของเขาเมาส์มาว่าจริงๆแล้วฝ่ายชายชอบอะไรที่เป็นไฮโซอยู่แล้วพอมาเจอผู้หญิงคนนี้ก็เลยตรงสเปคเลยไฮโซเขาก็เป็นแฟนคลับนักร้องคนนี้มาก่อนและได้สานความสัมพันธ์กันนิดนึงทุกวันนี้ก็ไปมาหาสู่กันก็ไปอยู่บ้านไฮโซช่วงนี้ก็อาจจะระวังระวังหน่อยเพราะกลัวทัวร์ลงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ